สวัสดีครับตลอนถ่ายคลิป YouTube วันนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ จะพาเดิน ถนนคนเดินนะครับ ที่นี่เขาจะมีทุกวันนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ เวลา6 โมงเย็นนะ ถึง4 ทุ่มนะครับ ก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้านะ ส่วนใหญ่เลยจะขายเสื้อผ้านะครับที่นี่นะครับ บรรยากาศ ยามเย็นๆแล้วฮะแรงๆเนาะตอน มืดฟ้ามัวดินนะครับ ตอนนี้ ฝนตกทุกวันนะครับ ช่วงที่ผมมานะฮะ นี่เป็นบรรยากาศนะที่ ประเทศลาวนะครับผมเสื้อผ้า ใครที่ชอบเดินนะ ชอบซื้อเสื้อผ้านะครับผมโอ้มีหลากหลายนะครับผมราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะทั้งชาวไทยแล้วก็ ต่างชาตินะก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ นี่ฮะอันนี้พ่อค้าแม่ค้าก็ เตรียมกางร่มเนาะ กลัวฝนจะมานะครับดู ช่วงนี้หน้าฝนนะครับที่ ประเทศลาวจะตกทุกวันเลยนะ นี่ครับ แต่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เตรียมร่มเตรียม ผ้ากันฝนนะกลัวฝนจะตก
ตื่นตาตื่นใจกับราคาเสื้อผ้ามากเลยนะคะ
ครับ ครับผม
กางเกงช้าง
นี่กางเกงช้างนะครับ
กางเกงช้าง อุ้ย ตะมุตะมิจังเลย
เสื้อเด็ก สวยๆนะครับ
เดี๋ยวกลางดูก่อนเราพอจะยัดได้ไหมโอ้เรายัดได้
ตลาดที่นี่จะมีทุกวันนะครับ แม่ค้ามาทุกวันอยู่บ่
อ่า55,000 กีบ55,000
55,000 กีบ อันนี้เรามาขายทุกวันไหมครับมาทุกวันนะ
มาทุกวัน
ถ้าวันไหนฝนตกหนักก็ไม่มา ช่วงนี้จะหน้าฝนเนาะ ครับแต่ว่าแม่ค้าเขาก็เตรียม อุปกรณ์นะกันฝนมาอยู่เนาะ ครับ นี่ครับ
90 กว่าบาท
ครับผม ก็ตลาดที่นี่นะจะเป็นตลาดที่เก่าแก่นะครับผมเท่าที่ผมรู้มาก็ เป็น10 ปีแล้วนะครับอยู่ริมโขงนะ อยู่เมืองสีหอมนะครับผม นครหลวงเวียงจันทร์ เรียกได้ว่าใครที่จะมา เที่ยวประเทศลาวนะนครหลวงเวียงจันทร์ก็มาเดินช้อปปิ้งตลาดที่นี่นะตอนเย็นๆนะครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมอยู่นะเตรียมร้านเตรียมของขายนะครับ นี่ใครที่ชอบรองเท้านะครับรองเท้าราคาถูกๆนะมีหลายแบบหลายอย่าง
เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปลื้อ
<laughs> เจ๊น้ำมาตอนไหนเนี่ย
เดี๋ยวพาไปลื้อ
<laughs> นี่ฮะ รองเท้านะครับผมรองเท้ายี่ห้อรองเท้าแบรนด์นะ น่าจะเป็น รองเท้าผ้าใบรองเท้าสตั๊ดนะฮะ รองเท้าออกกำลังกายรองเท้าวิ่งเนาะ นี่ครับ ก็เป็น ถนนคนเดินที่ใหญ่อยู่เนาะ นี่ครับวัยรุ่นก็ออกมาเดิน เที่ยวนะฮะ จับจ่ายใช้สอยนะครับ อันนี้มีแต่ผู้สาว งามๆสบายดี ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ขายตัวเท่าไหร่น้อเนี่ย ตัว10,000
สรุปวันนี้
นี่ครับใครที่ชอบแบบเสื้อยืดนะฮะ 20,000 กีบนะครับ
จะให้ดูนี่ เสื้อยืด
นี่ครับเสื้อยืดครับ
40 บาท
ก็ตกประมาณตัวละ
40 บาท
40 บาทไทยนะครับ
แบบไหนบ้าง เขาขึ้นป้ายว่า 20,000 นะ 20,000 ก็ประมาณ 40 บาท
เป็นเสื้อยืดนะครับผมมีหลายไซส์นะฮะ
ตอนนี้เงินไทยไม่ถึงด้วยนะครับ เดี๋ยวถามก่อน 20,000 ตัวไหนตัวไหน ฝั่งนู้นเนาะแล้วฝั่งนี้
คนไทยนะ
นี่ก็เป็นน้ำหอมเนาะเครื่องสำอางนะสำหรับ ผู้หญิงนะครับ ใครที่แฟชั่นหน่อยก็มี แว่นตรงแว่นตานะครับ ดูได้ลองได้นะครับ
เบอร์นี้
นี่ครับ เป็นยังไงบ้าง ช็อปไหวไหมวันนี้
ตื่นตาตื่นใจมาก
วันนี้แลกตังมาเท่าไหร่นะ
อยากจะบอกว่า แลกมาเมื่อกี้นะคะแลกมาอีก1,000 1,000 ไทยได้ประมาณ580,000
1,000 ไทย 580,000 บาทนะ
เราจะช็อปในเงิน 500,000นะวันนี้นะ
เอ้ย 580,000 กีบ
580,000 กีบวันนี้เราจะช็อปในเงิน580,000 กีบเราจะดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง
โอเคฮะ
580,000เด้
580,000 นะฮะ
ได้ 580,000นะ
แต่ว่าก็อย่าไปใช้หมดนะเราต้องเอาไว้กินไว้ใช้อยู่เนาะ แต่พูดถึงเสื้อผ้าเขามีเยอะเลยนะครับโอ้โห อยากบอกว่าคือ ไม่แน่ใจว่าน่าจะดึกๆน่าจะมีคนมาเดินเยอะกว่านี้นะฮะ นี่ฮะ รองเท้า วิ่งนะ เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นตลาดริมโขงนะต้องถ้าเป็นภาษา บ้านเขาเขาจะบอกว่าตลาดแคมโขงนะครับผมนี่เพราะว่าตรงที่ผมเดินมาสุดตรงนี้
ตลาดจากนั้นตลาดแคมโขงเนาะ
เขา
ตลาดแคมโขง
จะเป็น
แคมโขงไปเดี๋ยว
แม่น้ำฝั่งโขงไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านบนนะครับ แต่ทางนู้นก็ยังมีไปได้อยู่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นขายพวกเคสโทรศัพท์นะครับมือถือ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ 3-4 ร้านนะมีร้านน้ำมีร้าน ไส้กรอกเนาะ ร้านน้ำเปล่าร้านน้ำผลไม้ นี่ครับพี่น้องครับผมมา ดูบรรยากาศริมโขงนะครับเขาเรียกว่าตลาดแคมโขงนะฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งหนองคายนะครับผมประเทศเราเองประเทศไทยนะครับไม่แน่ใจว่าด้านล่างเขาเป็นอะไรเขาน่าจะเป็น ร้านอาหารนะฮะ ร้านขายของนะแต่ว่าเขาน่าจะ ยังไม่ได้เปิดทุกที่นะเปิดทุก ล็อกนะครับ นี่ครับ
น่าจะงานบุญเข้าพรรษาเนาะก็เป็นประเทศไทย
นี่ ฝั่งนู้นมีของเล่นด้วยนะฮะน่าจะมี คล้ายๆบ้านเราเหมือนงานวัดนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นบรรยากาศนะ ที่ ริมโขงนะครับผมของเวียงจันทร์นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งประเทศไทยบ้านเรานะครับ นี่ผมถ่ายให้ดูวันนี้ก็เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะถ้าอธิบายผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ดูคลิปนี้แล้วก็ชอบนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไว้เจอกันนะครับ EP ต่อไปสวัสดีครับ นี่ครับผม
เดี๋ยว